สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับร็อบโบ้เจ็บรายที่เก้านะครับแต่ว่าเจ้าตัวเองก็เหมือนจะออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะไม่ได้หนักอะไรนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของทฤษฎีค่าเอเย่นของฮาแลนด์นะครับเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้ทราบกันรวมไปถึงเรื่องราวของเจอร์ราร์ดนะครับก็บอกว่าเกมที่จะเจอหงส์ก็จะพยายามบุกชนะหงส์ให้ได้เดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ใครที่สนใจลำโพงคุณภาพดีนะครับศูนย์เครื่องเสียง พอดเอส นะครับ พี โอ เอส อี ดี ขอต้อนรับนะครับทั้งลำโพง soundbar โฮมเธียเตอร์ สามจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดเลยนะครับเสียงดีเบสหนักแน่นถ้าเสียงไม่ดีจริงพี่พดเอสยินดีคืนเงินนะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าหรือว่าสอบถามได้ที่เบอร์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิงเก็ตเทคโนโลยี ดอท คอม นะครับเดี๋ยวมีเบอร์ไว้ให้ด้วยนะในเว็บไซต์นั้นแล้วก็ Lazada Shopee ก็ได้ลอง search ดูนะครับว่า พดเอส นะครับแล้วก็นี่ครับ คิว อาร์ Code สแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้ง่ายๆเลยนะครับ รวมไปถึง ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออันนี้อย่าลืมยาธาตุตาจอมทองส่วนใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็อย่าลืมนึกถึงกระเบนเน็บนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจออนไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพ ฝากไว้ด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารแรกกันเลยนะครับ มาดูทีมชาติกันก่อน เมื่อวานนี้อังกฤษก็โอ้โห ทิ้งท้ายเบรกทีมชาติรอบนี้นะครับในฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยการถล่มซานมาริโน สิบต่อศูนย์ ก็เข้ารอบ เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทรนต์อาร์โนลด์เมื่อวานนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ทำไปสามแอสซิสต์ โอ้โห อาร์โนนี่ช่วงหลังกำลังฟอร์มเริ่มกลับมานะเรื่องการผ่านบงผ่านบอลเริ่มกลับมาครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราในขณะที่แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยก็ได้ลงเล่นในเกมที่สกอตแลนด์นะครับเอาชนะเดนมาร์กสองต่อศูนย์แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยมาจากเกมล่าสุดเนี่ยครับนี่ที่เจอกับเดนมาร์กที่ชนะนะซึ่ง ในระหว่างเกมเนี่ยก็จะมีช่วงนาทีที่แปดสิบนะครับที่ร็อบโบ้ ลงไปจับ เหมือนเจ็บบริเวณขานะครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกมาในช่วงสิบนาทีสุดท้าย ก็ยังไม่ทราบคือก่อนหน้านี้คนก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะเจ็บร้ายดีอะไรยังไงแต่ว่าก็มีคนบอกกันว่า อ่าสื่อก็รายงานนะครับว่ามันเป็นอาการน็อกหรือว่าฟกช้ำซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าหนักหนาแค่ไหนใช่ไหมแต่ว่ามันมีสองสัญญาณดีครับที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ต้องกังวลใจขนาดนั้นคือหนึ่ง หลังจบเกมแอนดี้โรเบิร์ตสันอัพใน Twitter ใน ไอ จี นะครับ บอกว่าเป็นค่ำคืนที่ดีมากๆนะเราจบ ภารกิจนะได้อย่างยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ นะแล้วก็ทุกๆคนยอดเยี่ยมมากๆคือคือการที่เขาออกมาพิมพ์อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ กังวลเกี่ยวกับการบาดเจ็บตัวเองใดๆทั้งนั้นหรือบางทีตอนที่เขาเจ็บเล็กๆเนี่ยเขาก็จะพิมพ์บอกนะว่าเขาเจ็บนิดหน่อยแต่อันนี้เขาไม่พูดถึงอาการบาดเจ็บตัวเองเลยดังนั้นนี่คือสัญญาณดีแรกว่าร็อบโบ้โพสต์ใน ไอ จี ใน Twitter ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแบบนี้นั่นแปลว่าอาจจะไม่ได้เจ็บหนักใดๆเลย และก็นี่ฮะเห็นไหมทั้ง Twitter ทั้ง ไอ จี เลยนะ อย่างที่สอง ผมไปอ่านใน Liverpool Echo มาแล้ว Echo ก็บอกว่าหลังจบเกมเนี่ยร็อบโบ้ยังมาเดินตบมือยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับแฟนๆบอลอยู่เลยแล้วแบบ ไม่ได้มีสัญญาณแล้วก็เดินสบายเลยนะไม่ได้มีสัญญาณเจ็บๆเลยนะงั้นผมก็เลยลอง search รูปดูอ่ะผมก็เข้ามาใน Getty Image ก็จะเห็นภาพนะครับว่าอ่ะตอนที่แกเจ็บเนี่ยแกก็หมอบลงไปกับพื้นแบบนี้แหละนะก็ หมอบกระแตตุ๋ยอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหมอ้าวไม่เห็นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมคงต้อง เนี่ยเอารูปขึ้นมาตรงนี้อ่ะอันนี้คือตอนที่เจ็บแกก็นั่งไปกองกับพื้นอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนออกมาแต่ว่าหลังจบเกมเนี่ยโอ้โหยังมากอดกับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่มากอดกับเพื่อนๆแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใส มี ตบไม้ตบมือให้กับแฟนวงแฟนบอลเดินรอบสนามนี่ครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้สัญญาณดีที่สองคือถ้าเกิดเจ็บหนักคงออกมาแบบนี้ไม่ได้อันนี้อาจจะแค่มันแป๊บๆฟกช้ำอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอล แล้วถ้าอ่ะผมถามเพื่อนๆมันแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆจะนับว่าอันนี้นับว่าเป็นอาการบาดเจ็บไหมซึ่งเอาจริงๆนับได้เพราะมันก็เจ็บแต่ อ่ะถ้าเรานับอันนี้เป็นอาการบาดเจ็บเนี่ย ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้เล่นเจ็บอยู่เก้าคน โรเบิร์ตสันโจโกเมสเคอร์ติสโจนส์เจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันนาบี้เกอิต้าฮาวิเอเลียตโรเบโตฟิมิโนซาดิโอมาเน่โอ้โห แน่นอนดูจากรายชื่อเก้าคนเนี่ย ก็คงจะอุทานกันในใจว่า บ้าหรือเปล่า นี่มันจะเดจาวูปีที่แล้วหรือเปล่าแต่เอาจริงๆถ้าเราอย่างอ่าจริงๆผมทำวิเคราะห์เอาไว้ใน อ่าในเมื่อวานนี้ทำ FIFA ออนไลน์ stream เกมหัวข้อลิเวอร์พูลเจ็บขนาดนี้ถึงเวลาต้องซื้อในเดือนมกราคมหรือยังผมก็วิเคราะห์ไว้อย่างละเอียดแหละแต่หนึ่งในหัวข้อที่ผมพูดในนั้นด้วยก็คือ
สวัสดีครับ สตรีมเกมฟีฟ่า
คือว่า แป๊บนึงนะมันหยุดโอเคหยุดได้ละ คือ โอเคตอนนี้เก้าแล้วแต่จากเก้าคนที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ย มันเป็นเจ็บเบาๆเนี่ยเกินครึ่ง มันมีคนที่ใช้คำว่าเจ็บหนักนะตอนนี้ได้เพียงแค่สองคนคือ ฮาวิเอเลียตที่ยังพักฟื้นอยู่ แล้วก็คงอีกเดือนสองเดือนอย่างต่ำถึงจะกลับมาได้หรือแล้วก็บ๊อบบี้ฟิมิโนที่ เจ็บเป็นเดือน น่าจะตุนู่นนะกลางธันวาถึงจะกลับมาได้ นอกนั้นที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ย ทุกคนล้วนแต่มีโอกาสที่อาจจะฟิตทัน ในเกมที่เจออาร์เซนอลหรือถ้าพลาดเกมเจออาร์เซนอลเกมถัดๆไปก็น่าจะกลับมาได้ ดังนั้นมันเป็นอาการบาดเจ็บที่เบาเกือบๆหมดเลยครับที่แบบใกล้จะกลับมาใกล้จะกลับมาหรือบางคนก็รอลุ้นเช็คฟิตเนี่ย เกือบๆทั้งนั้นเลยในในเกินครึ่งอันเนี้ย ดังนั้นถ้าจะถามว่าเดจาวูปีที่แล้วที่เจ็บขนาดนั้นไหมผมว่ายังไม่ขนาดนั้นนะไอปีที่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เจ็บเยอะแบบนี้นะโอเคปีที่แล้วมันก็เจ็บ แปดเก้า คนแบบเนี้ย แต่ไอ แปดเก้า คนที่ว่าเนี่ยมันมีสามคนเจ็บปิดซีซั่น มันมีอีก สองสาม คนที่เจ็บอีกสามเดือนมันมีอีกสองคนที่เจ็บอีกเดือนนึง อันนั้นมันคือแทบไม่เหลือเลยครับแต่อันเนี้ยมันแค่สั้นๆดังนั้นก็รออัปเดตแล้วกันเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยว อ่าอีกสักวันสองวันเราอาจจะได้รู้ว่าเอ้ยอย่างเฮนเดอร์สันกับมาเน่เนี่ยสแกนอาการบาดเจ็บประเมินอาการบาดเจ็บแล้วหนักเบาแค่ไหนทันอาร์เซนอลไหม แล้วก็วันศุกร์เอาแบบแน่นอนจะชัวร์เลยวันศุกร์เนี่ยพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยเดี๋ยวคล็อปให้สัมภาษณ์แน่ๆก็ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ไม่อยากให้แบบแตกตื่นกันจนเกินไปอ่ะนะแต่สมมุติถ้าร็อบโบ้อ่ะอาจจะไม่ทันจริงๆในเกมเจออาร์เซนอล ผมว่าเราหลายๆคนก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรเรามีคอสตาสซิมิการ์ดอยู่ อ่าดังนั้นก็มันก็จะเป็นโอกาสของคอสตาสซิมิการ์ดถ้าไม่ทันนะ โอเคครับ ทีนี้ขอปิดท้ายเรื่องทีมชาติสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็มี อย่างที่เราทราบกันสกอตแลนด์ก็ เข้าไปเพลย์ออฟ นะครับสำหรับฟุตบอลโลกต้องเข้าไปเพลย์ออฟก่อนนะส่วนโปรตุเกสเนี่ยโอ้โหเป็นเต็งแท้ๆเป็นทีมเต็งที่ไม่น่าที่จะอยู่กลุ่มก็ไม่แข็งนะแต่สุดท้ายต้องไปเล่นเพลย์ออฟ ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลไหมมันเกี่ยวนิดๆครับตรงที่อ่าโรเบิร์ตสันก็อยู่สกอตแลนด์ใช่ไหม โชต้าก็อยู่โปรตุเกสซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะเดือนเดือนมีนาคมอ่ะ ก็ไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟไม่ต้องไปเหนื่อยไง แต่ทีเนี้ย พอมันมันเป็นแบบเนี้ยเดือนมีนาคมนะเดี๋ยวโชต้ากับโรเบิร์ตสันน่ะมันก็ต้องถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติเพื่อไปเล่นเพลย์ออฟอีกประมาณ สองสาม นัด เพื่อ ลุ้น เข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นั่นแหละครับที่ที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ มันต้องมาเหนื่อยเพิ่มไงมันต้องมาแบบไอ้โชต้ากับร็อบโบ้เนี่ยมันต้องไปเล่นในช่วงเดือนมีนาสองประมาณ สองสาม นัดเนี่ยนะครับก็นะก็ไปเหนื่อยไปเหนื่อยเพิ่มอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วก็ฝากไปด้วยสตรีมเกม FIFA รายสี่ตอนใหม่นะครับ ไปดูได้นะไปดูย้อนหลังกันได้แล้วก็เดี๋ยวคงมีอีก นะยังมีอีกหลายหัวข้อที่เดี๋ยวต้องมาพูดคุยกัน มาดูฮาวิเอเลียตกันบ้างดีกว่านะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลก็อัปเดตเป็นภาพเอเลียตเลยครับออกมาวิ่งได้แล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีครับ นะก็จะมีภาพทั้งอยู่ในโรงยิมยกนู่นนี่นั่นนะยืดเหยียดออกกำลังกายตามฐานต่างๆเล่นกับบอลเบาๆในโรงยิมด้วยเคาะบอลเบาๆอ่ะ ออกมาข้างนอกวิ่งได้แล้วแต่ ผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะ เรื่องการฟื้นฟูร่างกายอ่ะผมไม่อยากให้ภาพหรือว่าอะไรแบบนี้มันมันเป็นตัวหลอกเราว่า เฮ้ยจะกลับมาแน่นะอีกสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ข้างหน้าเพราะว่าสอบวิ่งได้แล้วนี่ คงไม่ขนาดนั้นนี่คืออาการบาดเจ็บยาวนะ แล้วก็เท่าที่เราเห็นเนี่ยเราต้องดูให้ละเอียดก็คือ เอเลียตเนี่ยวิ่งในลักษณะเป็นเส้นตรง ถือว่าเป็น step แรกที่ดีแต่มันยังมีอีกหลาย step ที่เอเลียตต้องผ่านคืออาจจะต้องรอ step ถัดๆไปในอีกเป็นหลักสัปดาห์หรือเปล่าก็ไม่รู้ วิ่งซิกแซกมันจะต้องมีไอ้เสาวางอ่ะแล้วก็วิ่งซิกแซกนั่นคือการที่ใช้กล้ามเนื้อได้มากขึ้นมันต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆผ่านด่านไปเรื่อยๆแต่แน่นอนอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีก่อนหน้านี้ มันก็ไม่มีระบุหรอกว่าเอเลียตเนี่ยจะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ก็มีแค่พูดพูดกันเป็นเฟรมกว้างๆว่าเอเลียตเนี่ยน่าจะกลับมาได้ก่อนปิดซีซั่นบ้างก็บอกว่าอาจจะมีนาคมอะไรแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยมันก็มีสัญญาณดีๆว่าด้วยความที่เขายังเป็นเด็กอยู่มันก็ฟื้นตัวเร็วเขาอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ไม่แน่นะ มกราคมอาจจะกลับมาก็ได้ไหมกุมภาอาจจะกลับมาก็ได้ไหม อาจจะกลับมาเร็วกว่ากำหนดที่เคยบอกว่ากลับมามีนาคมไงซึ่งก็รอลุ้นดูแต่แน่นอนพฤศจิกายนนี้ธันวาคมนี้ยังเร่งรีบขนาดนั้นไม่ได้แต่มันเป็นสัญญาณที่ดีจริงๆนี่จริงๆเว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลมีอัพเป็นคลิปด้วยนะครับลองไปดูกันได้ก็วิ่งเป็นทางตรงแล้วก็เจ้าหนูก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาดูดีดังนั้นมีลุ้นครับที่จะกลับมาก่อนกำหนด ก็สักเดือนมกราคมเป็นต้นไปค่อยมาว่ากันอีกทีนะผมว่าหรือไม่ก็รออัปเดตไปเรื่อยๆครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของเจอร์ราร์ดกันบ้างนะครับสตีเวนเจอร์ราร์ดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ คือสัปดาห์ก่อนนะเปิดตัวเป็นกุนซือใหม่แต่ว่ายังไม่ได้มาคุมทีมซ้อมนะเพราะว่า นักเตะก็น่าจะไปพักผ่อนกันด้วยทีเนี้ยอ่ะเรียกตัวกลับมาซ้อมกันแล้วก็เหมือนคุมทีมซ้อมเป็นวันแรกก็ได้ชูเสื้อได้ใส่เสื้อเป็นชุดโค้ชเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้คุมนักเตะลงในสนามสัมพงสัมภาษณ์ด้วยแบบเปิดใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกแล้วก็นี่ฮะคุมนักเตะวิลล่าลงสนามครั้งแรกด้วยนี่มีเป็นภาพ action แกเนี่ย ไม่รู้เราไม่รู้นะว่าสุดท้ายเจอร์ราร์ดจะได้มาบรรจบกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ไหม มาเป็นโค้ชที่แอนฟิลด์ไหมนี่อันนี้ แกรี่แม็กอลิสเตอร์นะฮะผู้ช่วย อ่า ก็จะเห็นมาดการเป็นกุนซือของเขา จริงๆมีเป็นมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะเออแบบจะได้เห็นแบบแกค่อนข้างแบบเข้มงวดนะแบบยืนข้างสนามแบบสั่งแบบ เท่มาก แล้วก็อย่างที่บอกครับเขาก็สัมภาษณ์กับ ทีวีของแอสตันวิลล่าเนี่ยหลายเรื่อง
Stephen, welcome
นะ นี่ฮะ ก็สัมภาษณ์หลายเรื่องว่า
from.
ความรู้สึกเป็นยังไงนะตัดสินใจยังไงถึงมาอยู่กับวิลล่านู่นนี่นั่นมากมายแล้วก็มีหนึ่งเรื่องคือก็ถูกถามครับว่าเจอราร์ด เดี๋ยวในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมเดือนหน้าเนี่ย คุณจะต้องพาแอสตันวิลล่าเนี่ยนะไปเจอกับทีมเก่าของคุณคือลิเวอร์พูลไปเยือนที่แอนฟิลด์ด้วย แบบคุณจะรู้สึก ยังไงบ้าง นะ จะเต็มที่ไหมจะอะไรยังไงเนี่ยคนพูดถึงคุณเนี่ยนะ ซึ่งเจอราร์ดก็บอกครับว่า พวกเรื่องของบรรยากาศเรื่องของการต้อนรับที่แอนฟิลด์เสียงเสียงต่างๆนานาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไป มันมันมันก็เป็นไปตามที่มันเป็นไปอ่ะ ผมไม่สามารถควบคุมมันได้แล้วมันก็ นะแต่หนึ่งสิ่งสำคัญที่เจอร์ราร์ดก็เหมือนพยายามบอกกับแฟนแอสตันวิลล่าคือตอนนี้มันก็เขาก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพอะแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลแบบในหัวใจเนี่ยกรีดออกมาเป็นเลือดหงส์ก็ตามแต่เขาก็บอกว่าเขาจะไปที่แอนฟิลด์ด้วยจุดมุ่งหมายคือจะพยายามเก็บชัยชนะที่แอนฟิลด์ให้ได้ จะพยายามเก็บแต้มเต็มๆให้ได้ที่แอนฟิลด์ จะไปด้วยจิตใจและความมุ่งมั่นแบบนั้น เขาก็พูดให้แบบแฟนบอลแอสตันวิลล่า เบาใจได้ว่าเอ้ยไม่มีนะว่าไปเจอทีมเก่าแล้วแบบไม่เต็มที่อะไรแบบนี้เต็มที่อยู่แล้ว ด้วยความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับนั้นเจอร์ราร์ดก็พูดประมาณนี้นะ เออ นะครับ มาดูกันที่ เรื่องราวของโมซาลาห์กันบ้างนะครับก็ มีเว็บไซต์เนี่ยครับ Give Me Sport นะครับก็เป็นเว็บไซต์รายงานข่าวกีฬาเจ้าหนึ่งเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาไปได้บทสัมภาษณ์นะครับ จากนักข่าวสายการตลาดคนหนึ่งครับชื่อว่าดีนโจนส์นะครับดีนโจนไม่ใช่นิวโจนนะ นิวโจนคือนักข่าวสายหงแดงแต่คนที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้คือดีนโจนส์เป็นนักข่าวสายกลางที่ รายงานข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายอยู่บ่อยๆ หลักๆเลยอยู่กับเว็บไซต์ Eurosport แต่ว่าเหมือนเขามาให้สัมภาษณ์กับทาง Give Me Sport แบบสั้นๆซึ่งผมไม่รู้นะว่าให้บทสัมภาษณ์เนี่ยจริงไม่จริงแบบว่าหมายถึงว่า แต่งขึ้นมาเองไหม หรือยังไงแต่ก็ไม่น่าแต่งหรอกเพราะ Give Me Sport เขาบอกเลยว่าเขาไปถามมาเนี่ย He told Give Me Sport เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของซาร่าว่า ซาร่าเนี่ย มีโอกาสย้ายทีมไหมมีโอกาสพิจารณาย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในช่วงซัมเมอร์หน้าที่ถึงเนี่ย ดีนโจนก็บอกกับ Give Me Sport ว่าแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยซาร่าจะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมแน่ในช่วงซัมเมอร์หน้า ถ้าเกิดมีข้อเสนออื่นๆเข้ามา ซึ่งเป็นกรณีที่ถ้าไม่สามารถต่อสัญญากันได้นะ ซึ่งมันก็ make sense อยู่แล้วครับคือผมไม่รู้ว่าอันนี้ แกพูดไว้ยังไงแต่มันก็เป็นสิ่งที่ make sense อยู่แล้วนะเอาเราลองนึกภาพตามถ้าเราต่อสัญญากับโมซาร่าไม่ได้ ซัมเมอร์หน้าซาร่าจะเหลือสัญญาปีเดียว แล้วถ้าเหลือสัญญาปีเดียวเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าต้องมีทีมยื่นข้อเสนอเข้ามาแน่ๆแล้วก็ไม่แปลกใจที่ทำไมเขาบอกว่าซาร่าก็จะพิจารณาเรื่องการย้ายทีมมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันก็เป็นวัฏจักรนะครับถ้าต่อสัญญาไม่ได้ก็ต้องแยกย้ายแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามหลักนะเราลองมานึกย้อนดูซิเพื่อนๆ ซาร่ามาเน่ฟีมิโน่สามภาษาเราเนี่ย ยังต่อสัญญากันยังไม่ได้ต่อสัญญากันเลยนะ คนที่เป็นข่าวคือคุยอ่ะคุยอ่ะอยู่สองคนก็คือมาเน่กับซาร่า แต่หลักๆที่คุยชัดๆเลยอะซาร่าเหมือนคุยอยู่แต่ว่ายังไม่ลงตัว ที่ต่างว่าถ้าเกิดคุยไม่ได้เลยทั้งสามคน เฮ้ยผมว่าปีหน้ามีย้ายทีมแน่ ไม่หนึ่งก็สองคนน่ะ ต้องมีปล่อยบ้างแน่นอนอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมีการถ่ายเลือดซื้อคนเข้ามาแทนใหม่มันก็เหมือนกับถึงช่วงวัยของการผลิใบผลัดเปลี่ยนใบแล้วล่ะ รอดูติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับนะ อ่ะ เดี๋ยวมีช่วงสีสันหงแดงมาฝากกันเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ไปฟังผู้สนับสนุนใจดีกันสั้นๆก่อนนะครับสำหรับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าอย่าลืมนึกถึงกระเบนเน็บมีชนิดน้ำชนิดเม็ดเช่นเดียวกับยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับสั่งซื้อกันเข้าไว้ได้หรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้ก็สอบถามสั่งซื้อกันได้เช่นกัน ลำโพงนะครับใครสนใจลำโพงคุณภาพดีไปที่ศูนย์เครื่องเสียง โพสเอส นะครับ พี โอ เอส อี ดี นะครับทั้ง soundbar โฮมเธียเตอร์ต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดเสียงดีเสียงเบสหนักแน่นการันตีคุณภาพโดยพี่พจน์เอสนะครับถ้าเสียงเบสไม่หนักแน่นจริงไม่ดียินดีคืนเงินนะครับแล้วก็ไปที่เว็บไซต์นะครับไปสั่งซื้อไปหารายละเอียดได้ที่ ทิงเก็ตเทคโนโลยี ดอท คอม ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับหรือว่าไปที่ Lazada Shopee Search พจน์เอส หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code นี่ปุ๊บมันก็จะนำพาท่านไปสู่เว็บไซต์ได้เลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ทฤษฎีการจ่ายค่าเอเย่นให้กับ เออร์ลิง เบล ฮาแลนด์ เว็บไซต์ Rousing the Kop เนี่ยเขาก็แสดงความเห็นนะเป็นบทความแสดงความเห็นนะว่า มันมีมุมที่เป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลจะพร้อมจ่ายค่าเอเย่นให้กับฮาแลนด์ด้วย คือ เราพูดกันมาตลอดครับว่า ถ้าซัมเมอร์หน้า ค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์อยู่ที่หกสิบแปดล้านเนี่ยมันสมเหตุสมผล ด้วยความที่นักเตะมันเป็นระดับแบบระดับโลกอ่ะ หกสิบแปดล้านค่าฉีกสัญญามันสมเหตุสมผลมันไม่ใช่ร้อยกว่าล้านที่แบบมันเกินเวอร์สำหรับลิเวอร์พูลที่จะทำไม่ได้คือลิเวอร์พูลอ่ะเป็นทีมที่ถ้าเกิดว่ามองว่านักเตะคนไหนอ่ะ มันเก่งจริงอ่ะ ไออย่างฟานไดค์อาริซงเนี่ยยังซื้อเลยเจ็ดสิบกว่าล้านหกสิบเจ็ดกว่าหกสิบเจ็ดล้านอาริซงเจ็ดสิบห้าล้าน ฟานไดค์ยังซื้อเลยถ้าเกิดรู้สึกว่าเก่งจริงซึ่งผมเชื่อว่าถ้าค่าฉีกสัญญาฮาแลนด์อยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าล้านเนี่ยปีหน้าเนี่ย อันนี้เป็นไปได้แต่ทีนี้มันก็มีคำถามที่ตามมาเอ้าแล้วค่าเอเย่นน่ะคือเคยมีรายงานข่าวครับว่า ตอนเมื่อซัมเมอร์ตอนที่เชลซีกำลังพยายามไปเจรจากับฮาแลนด์เนี่ย มิโน่ไลโอล่าเรียกเรียกจ่ายค่าเอเย่นน่ะค่ากินเปล่าเอเย่นน่ะส่วนแบ่งน่ะ ต้องจ่ายแยกนะ สามสิบกว่าล้าน คือค่าตัวเนี่ยดอร์ทมุนด์ตอนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วมันยังไม่มีค่าฉีกสัญญาไง ก็เรียกหนึ่งร้อยห้าสิบล้านก็ว่าแพงแล้วยังต้องไปเสียค่าเอเย่นอีกอีก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านอะเชลซีเขายังถอยเลยขนาดเชลซียังถอยเลยแต่สมมุติซัมเมอร์หน้า ค่าตัวหกสิบแปดล้าน ค่าเอเย่นอีกสามสิบล้านอะเราคิดกันตัวกลมๆให้กับไลโอล่าเราจ่ายได้ไหมซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าจ่ายไม่ได้หรอกมันแพงไป แต่เว็บไซต์เนี้ยเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าจากข้อมูลของเว็บไซต์ Off the Pitch ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ก็มีการ analyze แล้วก็การแบบข้อมูลเชิงเชิงการเงินให้ให้ดูว่าทุกวันนี้การจ่ายค่าเอเย่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันพุ่งสูงขึ้นเยอะจริงๆเยอะมากๆเยอะกว่าทุกลีกในบนโลกใบนี้เลย และถ้าลงลึกเป็นทีมๆไป นะ ลงลึกเป็นทีมๆไปเนี่ย ของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ กลายเป็นทีมที่ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นะ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สี่ ปี ย้ำว่า สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ นะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่จ่ายค่าเอเย่นมากที่สุด ในพรีเมียร์ลีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าทีมอื่นๆเลย นั่นคือเบื้องหลังเราก็ไม่รู้นะว่าลิเวอร์พูลเองก็ยอมจ่ายค่าเอเย่นไปเยอะขนาดนี้ ดังนั้น เมื่อดูจากทฤษฎีนี้เนี่ยทางเว็บไซต์เนี่ยเขาเขาเลยบอกว่า เออ เว็บไซต์ Rousing the Kop เนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่า ถ้าจะต้องจ่ายค่าเอเย่นจริงๆลิเวอร์พูลก็ไม่ลังเลที่จะต้องจ่ายหรอก ดังนั้นคำถามมันก็กลับมาอยู่ที่เรื่องเดียวแหละครับถ้าอย่างนี้นะค่าตัวพอเป็นไปได้ค่าเอเย่นลิเวอร์พูลก็ส่วนใหญ่ก็ชอบจ่ายอยู่แล้ว เหลือเรื่องสุดท้ายแล้วค่าเหนื่อย อย่างที่พูดกันเลยถ้าเรียก สี่แสน ห้าแสน ลิเวอร์พูลไม่น่าไหว แต่ถ้าฮาแลนด์ยอมรับสัก สองแสน สามแสน ก็ไม่แน่นะอันนี้เป็นเรื่องอนาคตทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่วิเคราะห์กันเป็นสิ่งที่แสดงความเห็นกันเฉยๆนะครับก็เพื่อนๆรู้สึกยังไงก็ลองพิมพ์กันบอกกันเข้ามานะครับ อ่าสีสันอันแรกผ่านไปสีสันอันที่สองเนี่ย ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานนะครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาที่อาจจะเรียกลิสวิลเลียมนะครับกลับมาจากการยืมตัวกับสวอนซีซิตี้หลังได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปแค่สองเกมในแชมเปี้ยนชิพเท่านั้น นะแล้วก็ แบบไม่ค่อยมีชื่อลงเล่นด้วยนะน่าจะต้องดึงกลับมานะเพราะว่าไม่ work แล้วกับการยืมตัวกับทางสวอนซีซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพ อันต่อมานะครับอัลเบโต อคิรินีเมื่อวานนี้ผมก็ให้ไปดูในเรื่องของ ความรู้สึก ย้อนหลังไปแล้ว ว่าเอ๊ะเขารู้สึกยังไงกับการย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วเจอกับปัญหาเรื่องการบาดเจ็บที่มันติดตัวมาด้วยนู่นนี่นั่นใช่ไหมการปรับตรงปรับตัว ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในพอดแคสต์เนี่ยพิธีกรนะครับ ทีโอ สควายเนี่ยก็ถามอัลเบโต อคิรินีว่าอคิรินี พูดถึงเนี่ยตอนนี้คุณเนี่ยเป็นโค้ชให้กับทีมเยาวชนของฟิออเรนติน่าอยู่ สมมุติว่าในอนาคตเนี่ยลิเวอร์พูลติดต่อมาว่าเฮ้ยมาเป็นโค้ชไหม อาคิรินีตอบแบบนี้ครับ ดูอันนี้เพื่อนๆเห็นภาพแล้วเห็นอาคิรินีคนขวาไหม หัวหน้าแกก็แก่ไปเยอะเลยนะแล้วปัจจุบันก็เป็นโค้ชทีมเยาวชนฟิอออันนี้ย้ำอีกทีนะแกก็บอกว่า ผมจะเลื่อนลงไปให้ดูนะ แกบอกว่าอืมผมยังไม่เร่งรีบนะตอนนี้เนี่ยผมยัง คุมทีมระดับเยาวชนอยู่ผมอยากให้มันเป็นไปแบบ step by step ทีละขั้นทีละตอนไป ขอให้ผมได้พัฒนาตัวเองก่อน นะว่าจากระดับ step นี้ค่อยๆขึ้นไประดับ senior แล้วค่อยไปคุมระดับทีมชุดใหญ่อีกทีนึง แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนซึ่งแน่นอนถามว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลติดต่อมาให้ผมมาคุมทีม แล้วถ้าผมพร้อม ใครจะไปรู้ผมผมอาจจะมาคุมลิเวอร์พูลก็ได้ ผมยังมีความทรงจำที่ดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ ผมไม่รู้หรอกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูล จะรักผมไหมหรือไม่รักผมหรือโกรธอะไรผมบ้างหรือเปล่าผมผมก็ไม่รู้หรอกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกแฟนลิเวอร์พูลได้ก็คือ ผมรู้สึกดีโคตรๆเลยกับตอนที่ผมอยู่ลิเวอร์พูลแม้ว่าจะจะแบบเจอกับช่วงเวลาที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม เจอกับช่วงเวลาที่พอเปลี่ยนเป็นกุนซือรอยฮอดสันเนี่ยรอยฮอดสันไม่ใช้งานก็เลยต้องต้องแยกย้ายออกจากกัน นะเขาพูดเลยนะจริงๆเขาพูดว่าถ้าลาฟาอยู่ น่าจะได้สานต่อดีกว่านี้แต่พอลาฟาไปเปลี่ยนเป็นรอยฮอดสันรอยฮอดสันก็บอกเลยว่าผมจะซื้อโจโคมาแทนคุณนะ ในตำแหน่งเบอร์สิบอ่ะมันก็เลยทำให้แบบไม่มีพื้นที่ นะครับ นั่นแหละฮะดังนั้นเนี่ย อันนี้เขาก็บอกนะครับว่าเขาก็พร้อมกลับมาลิเวอร์พูลในอนาคตถ้าเกิดว่ามันมันทุกอย่างมันโชคชะตามันนำพามา ก็ไม่ปิดโอกาสหรอกแต่ณตอนนี้เขายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยนะครับ แล้วก็ มาดูกันที่ริชาร์ด อ่ามาดูกันที่พรีเมียร์ลีกขออภัยพรีเมียร์ลีกครับเหมือนกับมีข่าวจาก Financial Times นะครับสื่อเจ้าดังนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกกำลังเจรจากับสาม สามสถานที่หลักๆที่ จะซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในสหรัฐอเมริกา จะซื้อพรีเมียร์ลีกไปถ่ายทอดสดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามอันกำลังร่วมประมูลกันอยู่ซึ่งเชื่อว่าจะมีการประมูลกันในมูลค่าที่สูงถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งโคตรสูงเลยนะครับ ซึ่งถ้าดีลนี้ลุล่วงในอนาคต พวกทีวงทีวีในสหรัฐประมูลกันและซื้อกันไปเนี่ย มันจะเป็นส่วนแบ่งที่นำมาสู่บรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกที่มหาศาลในอนาคตด้วยเท่ากับว่าทีมในพรีเมียร์ลีกก็จะร่ำรวยขึ้นทุกทีมจะมีรายได้เพิ่มขึ้นกันโอ้โหพรีเมียร์ลีกนี่กลายเป็น ลีกที่นับวันยิ่งมีลิขสิทธิ์ส่วนแบ่งเนี่ยที่ต่างจากลีกอื่นๆแบบที่แทบจะทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นไปเลยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารตอนนี้ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วก็ก่อนจะลากันไปเหมือนเดิมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อันนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ